เป็นตัวของตัวเองเถอะ เป็นตัวของตัวเองเถอะ อืม เป็นตัวของตัวเองเถอะ ผมคิดว่าการเป็นตัวของตัวเองมันอาจจะดีที่สุดนะ บางทีเราไม่ต้องทำอะไรมากอะ ไม่ต้องทำอะไรที่เหมือนคนอื่นอะ เราควรที่จะแบบเป็นตัวของตัวเองอะ เออ เหมือนที่คนหนึ่งพูดนะ คือตอนนี้ผมไม่ได้มาดราม่าอะไรเลยนะ ผมมาดูคนที่แบบเป็นมีความแบบเป็นตัวของตัวเองอะใน TikTok อะ แล้วเขาหมายถึงแบบเขาทำคอนเทนต์ประมาณแบบว่าทำให้คนอื่นอะเป็นตัวของตัวเองเว้ย มันคืออะไรที่สุดยอดมากเลยเว้ยคนเนี้ย คือเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ คือเขาพยายามแบบทำให้คนอื่นแบบเป็นตัวของตัวเองได้อะ เข้าใจป่ะ คืออารมณ์เขาแบบเป็นผู้ที่แบบเหมือนแบบสวรรค์ส่งมาเกิดอะแบบว่าส่องแสงได้ เข้าใจป่ะแบบพระพุทธเจ้าอะไรแบบเนี้ย อืม นึกภาพตามนะ ประมาณนั้นอ่ะ เขาจะสอนพวกแบบพวกที่ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จักตัวเองอ่ะให้เป็นตัวของตัวเองเว้ย แล้วพวกมึงก็จะตรัสรู้กันเว้ย พวกมึงมันโง่ เฮ้ยจอก เฮ้ย เออ ไอ้เหี้ย คือเขาสอนพวกมึงเว้ยให้เป็นตัวของตัวเองเว้ย เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะ คือกูไปดู TikTok เขาเว้ย สักคนอ่ะ TikTok สักคนอ่ะที่เขาสอนนะเป็นแบบพระพุทธเจ้าที่กูบอกว่าเขาส่องแสงได้อ่ะ นั่นแหละ กูไปดูเว้ยไอ้เหี้ยแบบ คนช่องเขาคือแบบเป็นตัวของตัวเองจริงๆอ่ะมึง มึงเข้าใจป่ะ อารมณ์แบบแม่งไอ้เหี้ยเขาทำได้ไงอ่ะ ทำให้คนแบบติดตามเขาแบบเป็นแสนอ่ะมึง พี่เป็นตัวของตัวเองอ่ะไอ้เหี้ย กูไปดูช่องเขานะ เห็นคอมเมนต์บ้ามึง ไอ้เหี้ยเป็นตัวของตัวเองเถอะ เย็ดแค่ ไอ้เหี้ยแบบเหมือนกับมันซึมลึกอ่ะ แล้วแบบจำอยู่ในหัวแบบว่าเป็นตัวของตัวเองเป็นตัวของตัวเองแบบเนี้ยนั่นคือสุดยอดอ่ะ สุดยอดของ number one number one อ่ะ ไอ้เหี้ยกูยกให้เขาเลย แบบเทพเจ้าแห่งความแบบเป็นตัวของตัวเองอ่ะ แค่คำพูดของเขาแค่คำเดียวทำให้ทุกคนแบบเหมือนกับตรัสรู้อ่ะมึง แล้วกูไปดูช่องเขานะแบบคนพิมพ์อ่ะมึง เป็นตัวของตัวเองเถอะ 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 แม่งคือสุดยอดอ่ะมึง แต่บางคนเขาก็จะแบบเพิ่งเข้ามาไง ผมก็เข้าใจว่าเขาอาจไม่รู้นะ เขาอาจจะไม่แบบยังไม่ซึมซับไงความเป็นตัวของตัวเองเข้าไปอ่ะ แล้วแบบบางคนเขาก็พิมพ์นู่นพิมพ์นี่นะ โดยที่ไม่พิมพ์แบบว่าเป็นตัวของตัวเองเถอะ คือคนพวกนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นผู้ติดตามที่เพิ่งเข้ามาช่องเขานะ คือผมได้ดูช่องเขาแล้วเว้ย ผมแบบเนี่ยต้องพูดแบบเป็นตัวของตัวเองเป็นตัวของตัวเองรัวๆมึงเข้าใจปะเนี่ยเห็นปะตอนนี้กูก็พูดอยู่อะมึง แบบพูดเป็นล้านคำแล้วอะเป็นตัวของตัวเองอะมึง ไอ้เหี้ยแบบเขาคือแบบแม่งกูนับถือเขาเลยอะมึงมึงเข้าใจปะพวกมึงก็ไปพิมพ์ซะเป็นตัวของตัวเองไปดูช่องเขาแล้วไปพิมพ์ซะพวกมึงจะได้เป็นแบบกูเทพตรัสรู้อะไอ้สัตว์พวกมึงมันโง่พวกมึงมันเป็นคนที่แบบไม่เป็นตัวของตัวเองไงเข้าใจป่ะมึงต้องไปดูช่องนี้ ช่องแห่งการเป็นตัวของตัวเอง มึงดูแล้วมึงก็จะซึมซับเข้ามามึงความเป็นตัวของตัวเองไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะเข้าใจเปล่า เออ ผมก็จะมีคลิปให้ดูนะ คลิปของคนที่แบบไม่ได้ติดตามเขานะ แล้วแบบยังไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะมึง เดี๋ยวกูจะส่งให้ดูมึงดูนะมึงดู เพลงมันติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวกูจะร้องให้ฟังให้ฉันเป็นคนดูแลให้แต่ฉันเป็นคนที่ผิด
ตัวเองก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงอยากเป็นคนผิวดำอะ
พวกมึง พวกมึงต้องเข้าใจไอ้คนเมื่อกี้นะ ที่เขามาแซะนะมึง เขาไม่ได้แซะด้วยความที่แบบเกลียดแค้นนะมึง เขาคือ เอฟ ซี ตัวจริงเว้ยมึง เขาคือ เอฟ ซี ที่แบบติดตามเขามานานหน่อยแล้วแบบอยากให้คนเนี้ยเป็นตัวของตัวเองเว้ยเขาเห็นเขาผิวดำไม่ได้อะมึง มึงเข้าใจป่ะเขาแบบติดตามด้วยความเป็นตัวของตัวเองของเขาอะมึง ไอ้เหี้ยเขาเลยพูดแบบนั้นออกมา ไอ้เหี้ยมึงรู้หรือยังว่าช่องนี้มันดีแค่ไหนอะมึง กูต้องแปะช่องให้พวกมึงด้วยอะตอนเนี้ย เออ เดี๋ยวกูเข้าไปดูในช่องเขาดีกว่า พวกมึงต้องเข้าไปดูไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแปะช่องให้ ไอ้เหี้ยแม่ง เป็นตัวของตัวเองเถอะครับ ขอร้อง แค่นี้แหละ คือผมอยากจะบอกทุกคนนะแบบว่า ทุกคนบางทีทุกคนต้องเป็นตัวของตัวเองอะเว้ย หาตัวเองให้พบเว้ย แล้วแบบเป็นตัวของเองแล้วแบบทำให้มันดีที่สุดอะ เออ เราไม่ต้องแบบทำเหมือนคนอื่นอะ เราแค่แบบทำแบบสิ่งที่ตัวเองต้องการอะ โดยที่แบบไม่เดือดร้อนคนอื่นอะ เราไม่จำเป็นต้องแคร์คนอื่นเว้ยว่าเราจะต่างกันยังไงเว้ย เราแบบ อืม ถ้าเราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะมึง มึงก็ทำไปเลยอะมึง แค่นั้นแหละครับ จบคลิปแล้วไอ้สัตว์ บ๊ายบาย อืม อย่าลืมมาไว้อะไรให้กับน้าทอมด้วยนะสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี นะครับเห็นดังมากเลย ส่วนผมก็ไม่ค่อยดูเขานะ เดี๋ยวก็แกกลับไปดูอยู่นะ เพราะว่า เออเขาก็เสียแล้วนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน ยึดเข้จุ๊บคนดู ไอสัตว์โคตรหล่อ <laughs> บ๊ายบาย